สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรพิมล สุขจันทร์ วันนี้จะมาท่องคำศัพท์ คำที่หนึ่ง Domain Name คือชื่อเว็บไซต์ที่ไม่มีการซ้ำกันกับเว็บไซต์อื่นๆ สอง Hosting คือพื้นที่เก็บข้อมูลเว็บไซต์ทั้งหมด โดยเช่าใช้รายปี ขนาดของพื้นที่เก็บข้อมูลขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลของเว็บไซต์นั้นๆ สาม เว็บไซต์ คือแหล่งรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของสถานประกอบการหรือองค์กรนั้นๆ สาม โฮมเพจ คือหน้าแรกของเว็บไซต์ ห้า เว็บเพจ เป็นหน้ารายละเอียดย่อยๆของเว็บไซต์ หก เว็บเบราว์เซอร์ คือโปรแกรมสำหรับเรียกดูเว็บเพจให้แสดงตามข้อมูลที่ผู้จัดทำเว็บไซต์ต้องการสื่อสาร เจ็ด Header คือส่วนหัวของเว็บไซต์ แปด Footer คือส่วนท้ายของเว็บไซต์ เก้า Menu Bar คือส่วนแถบเมนูของเว็บไซต์ สิบ อัปโหลด คือการส่งข้อมูลจากเครื่องของเราไปยังเว็บไซต์เมื่อเราสร้างเว็บเพจแต่ละหน้า สิบเอ็ด Search Engine เป็นเครื่องมือโปรแกรมในการค้นหาเว็บต่างๆ สิบสอง Banner ป้ายโฆษณาหรือรูปภาพที่ต้องการสื่อถึงสินค้า สิบสาม เอส อี โอ Search Engine Optimization คือบริการจัดการให้เว็บไซต์ติดอันดับในการค้นหาของระบบ สิบสี่ Add Product คือการเพิ่มสินค้า สิบห้า Add Content คือการเพิ่มบทความ สิบหก Template คือโครงร่างของหน้าเว็บไซต์ สิบเจ็ด Theme คือรูปแบบของเว็บไซต์ที่ลูกค้าต้องการ สิบแปด Layout คือการจัดวางรูปแบบของเว็บไซต์ สิบเก้า Category คือหมวดหมู่หลักของสินค้าหรือบริการ ยี่สิบ Webmaster คือผู้ดูแลปรับปรุงเว็บไซต์ ยี่สิบเอ็ด E-newsletter คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ยี่สิบสอง Keyword คือคำค้นที่ระบุบนเว็บไซต์ ยี่สิบสาม Spam คืออีเมลที่เป็นขยะ ยี่สิบสี่ เอฟ เอ คิว Frequently Asked Question คือคำถามที่พบบ่อยจากลูกค้าหรือผู้ใช้เว็บไซต์